ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรี และข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และการพัฒนาประเทศ ในรายการ 93 วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจ สวทเบตง News
ช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามกับไทยนะคะได้มีการชูข้าวประณีตนำร่องเศรษฐกิจข้าวยุคใหม่เปลี่ยนเกมจากปริมาณสู่คุณค่าเปิดตัวไทยไรซ์เฟส 2025 พาณิชย์นะคะเดินหน้าข้าวประณีตเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของเศรษฐกิจข้าวไทยหรือ New Rice Economy ชูรสชาติอัตลักษณ์ข้อมูลเชิงลึกเป็นตัวขับเคลื่อนเพิ่มมูลค่าแทนการแข่งขันด้านปริมาณเตรียมนำเสนอครั้งแรกนะคะในงาน Thailand Rice Fest 2025 วันที่ 4-7 ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะนางสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวนะคะว่าตลาดข้าวโลกค่ะเปลี่ยนไปผู้บริโภคไม่ได้เลือกข้าวจากความเคยชินแต่ให้ความสำคัญนะคะกับรสชาติแหล่งที่มาเรื่องราวผู้ผลิตและข้อมูลประกอบการบริโภคข้าวไทยต้องมีสิ่งที่จับต้องได้ไม่ใช่ขายด้วยชื่อพันธุ์เพียงอย่างเดียวถ้าบอกได้ว่ารสชาติเป็นอย่างไรเหมาะกับเมนูแบบไหนหรือผลิตจากพื้นที่ใดก็จะทำให้ผู้ที่ซื้อทั่วโลกเนี่ยเห็นคุณค่าที่แท้จริงและพร้อมจ่ายในราคาที่สูงขึ้นค่ะส่วนทางด้านของอธิบดีกรมการค้าภายในค่ะได้ระบุว่ากระทรวงกำลังสร้างระบบตลาดใหม่ที่สะท้อนคุณภาพจริงของข้าวไทยโดยรวบรวมนะคะกลุ่มผู้ผลิตกว่า 700-800 กลุ่มทั่วประเทศขึ้นฐานข้อมูลและคัด 200 กลุ่มแรกเข้าสู่กระบวนการยกระดับคุณภาพเพื่อเชื่อมโยงตลาดทั้งในและต่างประเทศเมื่อข้อมูลโปร่งใสผู้ผลิตจะไม่ถูกเหมารวมราคาอีกต่อไปข้าวแต่ละชนิดก็จะถูกซื้อขายตามคุณภาพจริงเป็นรายได้ที่ยั่งยืนกว่าเดิมค่ะซึ่งทางนี้นะคะทางด้านของนายนพธรรมวานิชนะคะผู้ร่วมก่อตั้งไรฮับได้ระบุว่าไทยเนี่ยมีความหลากหลายของข้าวมากที่สุดในประเทศหนึ่งค่ะแต่ว่าในระบบของการค้าใช้จริงเพียงแค่ไม่กี่พันทำให้ไม่ตอบโจทย์ตลาดยุคใหม่ที่ต้องการข้าวเฉพาะทางเราเริ่มจากการชิมแล้วก็บันทึกนะคะเพื่อสร้างภาษากลางของรสชาติข้าวเหมือนวงการไวน์นะคะหรือว่ากาแฟที่พิเศษจากนั้นก็จะค้นพบว่าข้าวอย่างข้าวลืมผัวข้าวหอมใบเตยล้วนมี character เฉพาะแบบที่ตลาดพรีเมียมต้องการเราจึงใช้คำว่าข้าวประณีตเพื่ออธิบายคุณลักษณะนี้ค่ะในขณะเดียวกันนะคะทางด้านของนายกสมาคมดิจิทัลเพื่อการศึกษา ได้ย้ำนะคะว่าข้อมูลคือหัวใจของ New Rice Economy เพราะทำให้ผู้ซื้อสามารถตรวจสอบได้จริง ถ้าข้าวดีแต่ไม่มีข้อมูลในการรองรับก็ขายไม่ได้ในราคาที่ควรจะเป็น วันนี้เชฟโรงแรมผู้ประกอบการอาหารหรือผู้ที่ซื้อจากต่างประเทศสามารถเลือกข้าวจากฐานข้อมูลจริง ไม่ใช่จากความรู้สึกหรือว่าการเหมารวมค่ะ ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะยังได้เปิดเผยนะคะว่าไทยนะคะผลิตข้าวปีละ 20 กว่าล้านตัน และสามารถพึ่งพาการส่งออกมีมากกว่าครึ่งในขณะที่ผลผลิตต่อไร่นะคะยังตามหลังประเทศคู่แข่งค่ะเช่นเวียดนามที่ได้เฉลี่ย 1,200 กิโลกรัมต่อไร่นะคะในขณะที่ไทยเฉลี่ย 600-700 กิโลกรัมต่อไร่ กระทรวงพาณิชย์ก็ได้เร่งขับเคลื่อนนะคะให้ข้าวไทยเปลี่ยนสู่ตลาดเฉพาะทางมากขึ้นโดยการใช้จุดแข็งนะคะด้านความหลากหลายกว่า 5,000 สายพันธุ์เป็นตัวนำแล้วก็เริ่มต้นนะคะในการส่งเสริม 20 กลุ่มเกษตรกรต้นแบบในเฟสแรกซึ่งหากว่าไทยนะคะสามารถสร้างระบบข้อมูลรสชาติอัตลักษณ์และเรื่องราวของข้าวแต่ละชนิดได้อย่างชัดเจนผู้ซื้อทั่วโลกค่ะจะเลือกข้าวไทยเหมือนเลือกกาแฟหรือไวน์ค่ะทั้งนี้นะคะงาน Thailand Rice Fest 2025 จะจัดขึ้นในวันที่ 4 ถึง 7 ธันวาคมทั้งนี้นะคะคุณผู้ฟัง Thailand Rice Fest 2025 นะคะก็ได้มีการจัดขึ้นวันที่ 4 ถึง 7 ธันวาคม 2568 นะคะตั้งแต่เวลา 10 น.ถึง 20 น.นะคะที่ Impact เมืองทองธานีค่ะก็สามารถเข้าชมฟรีตลอดงานด้วยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ 93 วาไรตี้ได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติ ทางสวทเบตง FM 93 MHz และเพจ สวทเบตง News